ปลาร้าหลนมาทุกคน หลนเต็มถ้วย หมูสับด้วยใส่หนึ่งถ้วย สวยพอกัน เตรียมตะไคร้กระชายหอม พร้อมแล้วหั่น นี่คือกัน ใบมะกรูด รูดก้านออก <laughs> หอมแดงน้ำ น้ำมะขาม น้ำตาลปิ๊บ ถ้วยยี่สิบ พริกขี้หนู หรูขอบอก <laughs> พริกใหญ่ด้วย สวยหลากสี ดีบ่หยอก ตาติ๊กตอกว่าต้องมีกะทินำ <laughs> ตั้งกะทิสิใส่หมู หนูเริ่มคน คนวนวนอย่าให้หมู สูเป็นก้อนบัดนี้ <laughs> ปลาร้าวางกลางเด้อครับ สับสากอน ปรับไฟอ่อนแล้วค่อยย่อนก้อนน้ำตาล <laughs> น้ำมะขามตามกระชายตะไคร้ซอย หอมแดงลอยพริกน้อยใหญ่ใส่ประสาน ชิมประเดิมเติมผงนัว ตัวทุกท่าน อัศจรรย์อันสุดท้ายใบมะกรูด <laughs> โหลนปลาร้า
หลนปลาร้าผักหลายๆได้ใจเหลือ <laughs> มีพี่เสือนั่งข้างๆจังแม่นแนว <laughs> เมนูเด็ดเฮ็ดง่ายๆไผเห็นแล้ว <laughs> จอดยาแจ่วแล้วค่อยไปพ่อใหญ่เชิญ <laughs> สุดยอด <laughs>